แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอก DAIWA SPINMATIC นะครับ ST ห้าร้อย RD นะครับผม เป็นรอกอขนาดเล็กนะครับ เบอร์ ห้าร้อยนะครับ เล็กสุดของ Daiwa นะครับผม เป็นรอกเล็กแล้วก็ยังเป็นเบรกท้ายอีกนะนะฮะนะครับ ถ้าดูแค่เฉพาะตัวมันก็จะตัวแค่นี้เองนะครับ เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ เบอร์ ห้าร้อย นะครับ เพราะนี่มันมีเบรกท้ายเข้ามาด้วยนะครับ มันก็เลยดูเป็นแบบตัวใจยาวๆนิดนึงนะครับ นะขนาดก็จะเล็กกว่า บี จี สิบ นะครับ นิดหน่อยนะฮะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะครับผม Made in Japan นะครับ อ่า body โลหะนะครับ spool เป็นกราไฟต์นะครับผม แขนเป็นแขนพับแบบนี้นะครับ กดแล้วก็พับแบบนี้นะครับ อ่าหมุนเดินหน้าจะมีเสียงนะครับ พวกนี้จะเป็นแบบนกกระจอกอยู่นะครับผมนะครับ รอกหมุนลื่นพร้อมใช้งานนะครับผม นะตำหนิริ้วรอยก็มีทั่วไปนะครับ ฟังคลิกเสียง ขออนุญาตปรับเบรกนะครับ เปิดหน้ารอกนะครับ เปิดหน้ารอกสับนะครับ เปิดหน้ารอก spool ถอดนะครับ กดขึ้นมาแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับ เห็นไหมเป็นพลาสติกนะ เป็นรอกขนาดเล็กนะครับผมตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานสปิวนะครับปลานิลปลาเก็ตนะครับปลาขยง <laughs> ปลากระดีนะเล็กๆนะครับผมนะ ตกสปิวตกทุ่นนะครับ ตกริมบ่อนะครับ เบาๆนะครับผมนะจริงๆก็ปลานิลไซส์โลปลาสวายไซส์โลนี่ก็เอาได้นะครับ เอาอยู่นะนะฮะปรับเบรกก็โอเคนะครับ เบรกก็ไม่แน่นมาก เพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ ถ้ามันเอาแน่นเลยมันก็คงยากนิดนึงก็ต้องถอดออกมา แล้วก็ไขตั้งที่ชุดนี้นะครับ ถ้าอยากได้เบรกแน่นๆอีกนะครับ ถอดชุดนี้ออกมาแล้วก็ปรับเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็ขันขันตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะก็จะใช้งานเพิ่มเบรกได้อีกนิดนึงนะครับผมนะ เพราะว่ารอกมันเป็นรอกตัวเล็กนะครับ ก็ใช้งานตามสภาพนะครับผมนะ อย่าไปหักโหมนะครับ ถ้าไปอัดมันเกินมันก็มันก็มีสิทธิ์พังได้นะนะฮะนะครับ ดูความสวย